บางครั้งเมื่อมีการประท้วงรัฐบาล ก็มักจะมีการอดอาหารตามมาด้วย นอกจากนี้ก็อาจจะมีม็อบสมัชชาคนจนบ้าง ม็อบอื่นๆบ้างมาประท้วงด้วยการอดอาหารเช่นเดียวกัน คนเราต้องการอาหารเลี้ยงชีวิต ถ้าขาดอาหารเราก็ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ พระเจ้าทรงใช้สภาพจริงของชีวิตคนเป็นตัวตั้ง จากสภาพชีวิตจริงนี้ พระเจ้าก็ทรงหาทางนำมนุษย์มาหาพระองค์ โดยหล่อเลี้ยงด้วยอาหาร ทั้งอาหารฝ่ายร่างกายและอาหารฝ่ายจิต ในบทอ่านที่หนึ่งหนังสือพงศ์กษัตริย์ ประกาศกเอลียา ต้องลี้ภัยการเมือง หนีเอาตัวรอด เพราะไปท้าดวลกับประกาศกของพระบาอัลถึง สี่ร้อยห้าสิบ คน หนึ่งต่อ สี่ร้อยห้าสิบ คน โดยเอาชีวิตของตนเป็นเดิมพัน ในเหตุการณ์การขอไฟจากสวรรค์มาเผาเครื่องบูชา ปรากฏว่า ประกาศกของพระบาอัลแพ้การดวลครั้งนี้ จึงถูกจับฆ่าทั้งหมด เยซาเบลมหาสีของกษัตริย์อาหัส ซึ่งเป็นคนต่างชาติต่างศาสนานับถือพระบาอัลจึงตามล่าเอลียา เอลียาก็หนีลี้ภัยไปในถิ่นทุรกันดาร เวลานั้นท่านรู้สึกท้อใจ ที่ตนทำงานเพื่อพระเจ้าแต่กลับถูกตามล่า แต่พระเจ้าก็ดูแลประกาศกของพระองค์เลี้ยงดูท่านด้วยขนมปังปิ้งตลอด สี่สิบ วันที่ท่านเดินทางไปโฮเรบไปยังภูเขาของพระเจ้า ในพระวรสารวันนี้ เป็นเรื่องของอาหารเลี้ยงชีวิตเช่นกัน พระวรสารวันนี้ต่อเนื่องมาจาก สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วพระเยซูเจ้าทวีขนมปังเพราะทรงสงสารประชาชน สัปดาห์ที่แล้วในบทอ่านที่หนึ่งเป็นเรื่องของมานาในถิ่นทุรกันดารซึ่งหมายถึงศีลมหาสนิท ในพระวรสารของสัปดาห์ที่แล้วพระเยซูเจ้าเทศสอนประชาชนมีผู้คนติดตามมาฟังเป็นจำนวนมาก ครั้นตกเย็นไม่มีอาหารเพียงพอที่จะเลี้ยงประชาชนเหล่านั้น พระเยซูเจ้าทรงรู้สึกสงสารประชาชนจึงทรงทวีขนมปังเลี้ยงฝูงชน ประชาชนเมื่อได้ทานขนมปังแล้วจึงคิดจะจับพระเยซูเจ้าแล้วตั้งพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์ เพื่อพระองค์จะได้ทำให้พวกเขา มีอาหารกินตลอดไป คิดดีเหมือนกันประหยัดไม่ต้องทำอะไรมากเอาพระเยซูเจ้าเป็นเครื่องมือเลี้ยงพวกเขา ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงจะตั้งเป็นรัฐมนตรีเกษตรดูแลอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทย พระเยซูเจ้าจึงหลบหนีไปอยู่ตามลำพังบนภูเขา ให้พวกศิษย์ลงเรือไปเพียงลำพัง ดึกๆพระเยซูเจ้าเดินบนน้ำไปหาพวกศิษย์ อาจจะเป็นการเลี่ยงหลบประชาชนที่กำลังตามหาพระองค์ก็เป็นได้ ฝูงชนพยายามตามหาพระเยซูเจ้าหลังข่าวเรื่องการทวีขนมปังนั้นแพร่ไป ทุกคนกำลังสนใจในพระเยซูเจ้า ผู้คนจำนวนมากขึ้นกว่าเดิมลงเรือตามหาพระเยซูเจ้า ในที่สุดก็มาพบที่ฝั่งเมืองคาปานาอุม พวกเขาก็ถามพระเยซูเจ้าว่าพระองค์มาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ พวกเขาตามหาซะแทบแย่เลย พระเยซูเจ้าก็บอกว่าที่พวกเขาตามหาพระองค์ไม่ใช่เพราะได้เห็นเครื่องหมายการอัศจรรย์ที่พระองค์ได้ทำและได้เชื่อในพระองค์ แต่เพราะได้กินขนมปัง หมายความว่าพวกเขาไม่สนใจในพระวาจาไม่สนใจจะเข้าสู่ความจริงเป็นเพราะว่าอยากรู้อยากเห็นบ้าง หวังผลประโยชน์บ้าง พระเยซูเจ้าจึงเตือนประชาชนเหล่านี้ ให้หาอาหารที่กินแล้วไม่เสื่อมสลายแสวงหาสิ่งที่จะเป็นสรณะที่แท้จริงซึ่งพระเยซูเจ้าจะเป็นผู้ประทานให้พวกเขาอันหมายถึงตัวพระองค์เอง คือเนื้อของพระองค์ที่จะเป็นอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเขา ประชาชนที่ติดตามพระเยซูเจ้านั้น ประกอบด้วยคนหลายจำพวก บ้างก็เชื่อในพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง บ้างก็เพียงอยากรู้อยากเห็น บ้างก็อาจจะคาดหวังผลประโยชน์ที่ตนจะได้รับ บ้างก็อาจจะไม่เชื่อเลยหรือบางคนวางตัวเป็นศัตรูของพระองค์ด้วยซ้ำพวกเขาพูดกันว่านี่คือลูกของตายอแซฟช่างไม้ไม่ใช่หรือ พ่อแม่ของเขาพวกเรารู้จักดีทำไมเขาจึงพูดว่าเขามาจากสวรรค์และเขาจะเอาเนื้อของเขาให้เรากินได้อย่างไร ถ้าจะสรุปสถานการณ์ของพระเยซูเจ้าเวลานั้นจะพบว่า ด้านหนึ่งพระเยซูเจ้ามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอาจารย์ อีกด้านหนึ่งก็มีกลุ่มที่กำลังต่อต้านพระเยซูเจ้าอย่างหนักและยิ่งทีก็ยิ่งมากขึ้นเพราะพวกเขาไม่เชื่อในพระองค์ และพระเจ้าเองก็กำลังเจอปัญหาอันเนื่องมาจากกลุ่มศิษย์ที่เชื่อในพระองค์ด้วย เพราะแม้ว่าจะเชื่อได้น้ำใสใจจริงด้วยใจซื่อๆแต่พวกเขาก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าสอนทั้งนี้เพราะเป็นเรื่องยากเป็นพระธรรมล้ำลึก พระเยซูเจ้าสอนว่าพระองค์เป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ผู้ที่กินปังนี้จะไม่ตายจะมีชีวิตนิรันดร์ บรรพบุรุษของพวกเขาได้กินมานาในถิ่นทุรกันดารในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ตายไป แล้วจะอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างไรโดยไม่ปฏิเสธคำสั่งสอนของบรรพบุรุษของโมเสสและบรรดาประกาศกทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจยากจำเป็นผู้ที่รับฟังพระเยซูเจ้าจะต้องเปิดใจให้พระองค์อย่างเต็มที่ เชื่อในพระองค์ก่อน เชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเชื่อว่าพระองค์มาจากพระบิดา เชื่อว่าเรื่องของพระเยซูเจ้านั้นต่อเนื่องมาจากเรื่องของมานาที่โมเสสเลี้ยงชาวอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารในพันธสัญญาเดิม ต่อเนื่องมาจากปังที่พระเยซูเจ้า ที่พระเจ้าได้ทรงเลี้ยงประกาศกเอลียาในโฮเรบ ต่อเนื่องมาจากการทวีขนมปังเลี้ยงคนจำนวนมากในพระวรสารเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วด้วย เป้าหมายของพระเยซูเจ้าที่ทำอัศจรรย์ไม่ใช่เพราะอยากดัง หรืออยากจะให้คนตั้งพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์อยากจะมีอำนาจ ไม่ใช่เพื่อจะสนองความอยากรู้อยากเห็นจะได้มีชื่อเสียงเปล่า ไม่ใช่เพื่อจะเป็นรัฐมนตรีเกษตรหรือนักเกษตรศาสตร์ ที่จะทำให้ผู้คนมีอาหารกินอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่เป้าหมายของพระเยซูเจ้าที่ทำอัศจรรย์ก็คือเพื่อพระองค์เองจะได้เป็นปังให้มนุษย์กิน เพื่อประทานพระองค์ให้พวกเขาทั้งหมด แบบจ่ายสด ตายบนกางเขนเพื่อกอบกู้มนุษย์ทุกคนให้รอดพ้น แบบผ่อนส่งเป็นปังศีลมหาสนิทหล่อเลี้ยงชีวิตความเชื่อของพวกเขาในขณะที่พวกเขากำลังก้าวเดินไปวันละวันไปหาพระบิดา คงจะต้องอธิบายกันหน่อยว่าทำไมพระเยซูเจ้าจะต้องเป็นปังเป็นอาหารเพราะเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก ศีลมหาสนิทเป็นพระธรรมล้ำลึกแห่งความรักของพระเจ้า ในชีวิตคนเราเราทุกคนต้องการอาหารหล่อเลี้ยง พระเจ้าใช้ธรรมชาติของมนุษย์ความจำเป็นในชีวิตประจำวันของคนเป็นตัวตั้ง และพระองค์ก็หาวิธีเสริมเพื่อพระองค์จะได้อยู่กับพวกเขาได้ร่วมก้าวเดินในชีวิตกับเขาจะได้ชิดสนิทกับเขา พระองค์จึงทรงเอาอาหารมาเป็นวิธีการ พระองค์จึงเอาขนมปังเอาศีลมหาสนิทมาเป็นวิธีที่พระองค์จะเปลี่ยนพระองค์เองเป็นตัวพวกเขา ขนมปังอาหารเปลี่ยนเป็นเลือดเนื้อเป็นชีวิตกายของคนเราฉันใด พระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทก็เปลี่ยนไปเป็นชีวิตคริสตชน เป็นพระพรหล่อเลี้ยงชีวิตความเชื่อของเขา แล้วก็เปลี่ยนคริสตชนเหล่านั้นให้กลับกลายมาเป็นพระเยซูเจ้าฉันใด พระองค์ก็จะประทานชีวิตพระของพระองค์แก่พวกเขาเพื่อเปลี่ยนแปลงพวกเขาให้กลับกลายเป็นเหมือนพระองค์ นี่คือความหมายลึกๆของศีลมหาสนิท ศีลมหาสนิทดับความหิวกระหายของวิญญาณ ศีลมหาสนิททำให้เราเปี่ยมด้วยความยินดีศีลมหาสนิททำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้องเพื่อนมนุษย์ ศีลมหาสนิทดับความหิวกระหายของเรา เมื่อเรารับศีลมหาสนิทแล้ว เราจะไม่หิวอีกเลย ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่ต้องทานข้าว เดี๋ยวอาหารเที่ยงวันนี้ทางวัดจะเตรียมมาเยอะเหลือเยอะแยะเลย และไม่เดือดร้อนต้องหาอาหารอีกด้วย ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ใช่หมายความว่าจะไม่ต้องทานข้าวจะได้ไม่ต้องหิวฝ่ายกายอีกแต่หมายความว่าเราจะได้รับความรักเต็มเปี่ยมบริบูรณ์เราจะไม่ต้องการแสวงหาความรักจากที่ไหนอีกแล้วเพราะเราจะสำนึกว่าเราได้รับความรักจากพระเจ้าเต็มเปี่ยมแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่รู้สึกว่าเราขาดรักอีก ดังนั้นเราจะไม่แสวงหาความรักเพื่อตัวเรา แต่เราจะมีความชื่นชมยินดีอย่างเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เพราะฉะนั้นศีลมหาสนิทดับความหิวกระหายฝ่ายจิตของเรา ดังนั้นในทางตรงข้ามเราจะเป็นฝ่ายที่พร้อมจะให้ความรัก ดังที่บุญเปาโลในบทอ่านที่สองวันนี้ได้พูดไว้ว่า จงดำเนินชีวิตในพระคริสต์เจ้าผู้ทรงรักเราและมอบพระเจ้าองค์ความรักให้เรา ทั้งนี้เพื่อให้เราเป็นฝ่ายที่พร้อมจะแบ่งปันความรักและเสริมสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับพระเจ้าและกับพี่น้องเพื่อนมนุษย์ นั่นก็คือว่าเรากลับกลายเป็นผู้มอบความรักของพระเจ้าให้แก่ผู้อื่นสืบต่อไป ศีลมหาสนิทเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากสำหรับชาวโลกทั่วไปเพราะว่าสูงส่งลึกซึ้ง แต่คนในโลกจะสามารถเข้าใจศีลมหาสนิทได้ง่ายขึ้นจากชีวิตคริสตชน เมื่อคริสตชนได้รับการหล่อเลี้ยงจากศีลมหาสนิทแล้ว และปฏิบัติตามความหมายของศีลมหาสนิท ปฏิบัติอะไร ปฏิบัติตามพระวาจาพระเจ้าปฏิบัติความรัก ความรักแบบพระเยซูที่ยอมมอบพระองค์เองให้ทั้งหมดแก่ผู้อื่น ดังนั้นเมื่อคริสตชนรักและยอมมอบตัวเองเพื่อความรัก ก็จะเกิดความรักขึ้นในหมู่คริสตชนก่อนในครอบครัวคริสตชนในชุมชนผู้มีความเชื่อเกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และก็จะเกิดความรักสำหรับทุกคนที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตคริสตชนผ่านเข้ามาในชุมชนของผู้มีความเชื่อคริสตชนจะเป็นผู้เสริมสร้างความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกับคนอื่นในสิ่งที่เขาต้องการแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่สลักสำคัญอะไรเลยก็ตาม แต่บุคคลผู้นั้นเขาสนใจเขารักสิ่งนั้นเขาชอบ เมื่อเรารักในสิ่งที่เขารักเขาจะรู้สึกว่าเขาได้รับความรักจากเรา เมื่อคริสตชนปฏิบัติดังนี้คนอื่นจะได้สัมผัสความรักจากคริสตชน และเขาจะเชื่อในความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเรา เขาจะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นองค์ความรักและเขาจะเข้าใจความหมายของศีลมหาสนิทด้วย ดังนั้นเราคริสตชนจะต้องยอมเสียสละตนเองเสมือนถูกกลืนกินเข้าไป นั่นคือคริสตชนจะต้องยอมเป็นศีลมหาสนิทสำหรับคนอื่น คริสตชนจะต้องหลอมละลายสลายตนเองเพื่อผู้อื่น นี่คือความหมายของความรัก และนี่คือความหมายของศีลมหาสนิทภาคปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อคริสตชนรับศีลมหาสนิทแล้ว จะต้องกลับออกไปดำเนินชีวิตเป็นศีลมหาสนิทหล่อเลี้ยงผู้คน และนั่นก็คือทำตัวเป็นหนึ่งเดียวกับคนอื่น จนเขารู้สึกว่าเขาได้รับความรักจากเรา เขาจะมีความสุขและจะเข้าใจความหมายของความรัก และเขาก็จะเริ่ม ตอบรับความรักเช่นเดียวกัน วันนี้เป็นวันฉลองวัดปากลัด ซึ่งมีนามชื่อว่าวัดดวงไทยนิรมนของพระนางมารี ในเวลาเดียวกับที่เราฉลองแม่พระ บทอ่านพระวาจาของพระเจ้าประจำวันอาทิตย์พูดกับเราถึงศีลมหาสนิท และแม่พระเกี่ยวข้องกับศีลมหาสนิทหรือไม่อย่างไร พอได้เทศสอนอธิบายถึงความหมายของศีลมหาสนิทแล้ว และในตอนนี้พ่ออยากจะพูดบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับแม่พระ ก็จะเชื่อมโยงการฉลองวัดของเราวันนี้ซึ่งมีนามชื่อแม่พระเป็นองค์อุปถัมภ์ให้ต่อเนื่องกับพระวาจาพระเจ้าที่เราได้รับฟัง พี่น้องทุกคนทราบว่าแม่พระคือแบบอย่างชีวิตคริสตชน แม่พระคือแบบอย่างการก้าวเดินในชีวิตความเชื่อของเราคริสตชน พระแม่มารีได้ตอบรับพระเจ้า เข้าร่วมงานกับองค์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าในแผนการกอบกู้มนุษยชาติให้รอดพ้น จากนั้นตลอดชีวิตของแม่พระพระนางได้พยายามก้าวติดตามพระบุตรของพระนางในทุกบททุกตอนชีวิตของแม่พระเราจะพบว่า พระวรสารพูดถึงการปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้า และปฏิบัติความรักต่อเพื่อนมนุษย์ ดังนั้นขอพวกเราทุกคนที่มาร่วมฉลองวัดดวงไทยนิรมนในวันนี้แล้ว ให้เราพยายามดำเนินชีวิตตามแบบอย่างแม่พระ เพื่อเราจะได้เป็นศิษย์พระคริสต์เจ้าเพื่อเราทุกคนจะได้กลายเป็นความรักของพระเจ้าแก่พี่น้องคนอื่นต่อๆไปให้พวกเขาได้สัมผัสความรักของพระเจ้าจากชีวิตและการกระทำของเราเหมือนอย่างที่แม่พระได้ทำแก่เราทุกคนแล้ว พี่น้องสัตบุรุษวัดดวงไทยนิรมน และพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมฉลองแม่พระวันนี้ พวกเรามักจะได้ยินพระสงฆ์เทศเสมอๆว่าพระเจ้าทรงเป็นองค์ความรัก และเพื่อจะพิสูจน์ความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมีต่อเรามนุษย์ พระเจ้าได้ประทานพระบุตรสุดที่รักเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ให้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ และในที่สุดพระบุตรพระเจ้าพระองค์นี้ได้ยอมรับความตายเพื่อกอบกู้มนุษยชาติให้รอดพ้น พ่ออยากจะจบบทเทศโอกาสมิสาฉลองวัดของเราวันนี้ ด้วยเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริง เพื่อช่วยเราเข้าใจถึงความรักยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงมีต่อเรามนุษย์ทุกคน เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ สงครามและการปิดล้อมเมืองหลวงของประเทศสเปนโดยสุลต่านพระองค์หนึ่งของพวกแขกมัวร์ กษัตริย์อัลฟอนโซแห่งสเปนได้ต่อสู้ปกป้องพระนครไว้อย่างกล้าหาญ แต่พระโอรสของพระองค์ถูกทหารของสุลต่านจับตัวเป็นเชลย สุลต่านได้ได้เปรียบในการรบครั้งนี้ พระองค์จึงสั่งให้สร้างตะแลงแกงสำหรับแขวนคอเชลยศึกขึ้น แล้วก็จับเจ้าชายใส่ห่วงแขวนคอให้ยืนบนตะแลงแกงนั้นให้ฝ่ายสเปนเห็นได้อย่างชัดเจน จากนั้นก็ส่งสารไปถึงกษัตริย์อัลฟอนโซมีข้อความว่าจะยอมเสียเมืองหรือเสียลูกชาย เมื่อสารนั้นมาถึงพระเจ้าอัลฟอนโซ ประชาชนชาวเมืองต่างวิตกกังวลว่ากษัตริย์ของตนจะตัดสินพระทัยอย่างไร พระองค์จะยอมมอบเมืองให้ตกแก่ฝ่ายศัตรู ซึ่งหมายความว่าประชาชนทั้งหมดอาจจะต้องตายหรือกลายเป็นทาส หรือตรงกันข้ามพระองค์จะยอมเสียสละพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากยิ่ง แต่พระมหากษัตริย์พระองค์นั้นก็ได้ตัดสินพระทัยอย่างเด็ดเดี่ยวและในฉับพลัน ฉันยอมให้ลูกของฉันตายเพื่อประชากรทั้งหลายรอดชีวิต พี่น้องที่รัก องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ทรงกระทำดังนั้นเช่นเดียวกันต่อพวกเราทุกคนด้วย ฉันยอมให้ลูกของฉันพระเยซูคริสต์เจ้าตาย เพื่อมนุษยชาติรอดพ้นจากบาป ขอให้การฉลองวัดดวงไทยนิมนต์ของแม่พระในวันนี้ ทำให้เราลึกถึงความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา ที่ได้ทรงประทานพระบุตรของพระองค์ให้เรา ทำให้เรามั่นใจในความรักของพระองค์ ขอให้เราตอบรับความรักของพระองค์โดยแสดงความรักต่อพี่น้องเพื่อนมนุษย์ตามแบบอย่างแม่พระ สมัครใจเป็นผู้เริ่มก่อนเริ่มรักผู้อื่นก่อน และดังนี้ทีละเล็กทีละน้อยจะเกิดมีความรักตอบจากผู้ได้สัมผัสและได้เชื่อในอารยธรรมแห่งความรักจนกลายเป็นความรักซึ่งกันและกัน และเมื่อเป็นเช่นนี้พระเยซูคริสต์เจ้าจะประทับอยู่ท่ามกลางเราเสมอ และความรักของพระเจ้าจะไม่จบสิ้นไปแต่จะขยายวงออกไปยิ่งถี่ยิ่งกว้างมากขึ้นและก็จะกระจายตัวไปในสังคมรอบข้างด้วย ขอให้พระแม่มารี แบบอย่างชีวิตคริสตชนโปรดให้สัตบุรุษวัดดวงฤทัยนิรมนของแม่พระและพวกเราทุกคนที่มาร่วมฉลองวันนี้ ทุกครอบครัวด้วยมีสันติสุขเสมอ อาเมน